สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ นกมีวิธีการขยายพันธุ์โดยการกราฟแคคตัสให้แตกหน่อเยอะๆจะมีวิธีอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ หน่อของแคคตัสวันนี้นะคะ ก็คือ อิชินอปซิส เลม่อน นะคะ วันนี้เราจะมากราฟค่ะ วิธีการกราฟก็ง่ายๆ เดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปเลยนะคะ เนื่องจากว่าหน่อของ อิชินอปซิส นะคะ เราสามารถที่จะแบ่งครึ่งกราฟได้นะคะ มีทั้งส่วนบนกับส่วนล่างนะคะ ตอกราฟที่นกใช้วันนี้ใช้เป็นตอสามเหลี่ยมค่ะ เพื่อนๆก็ปาดตออย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ปาดให้แผลเสมอกันนะคะ เพื่อให้การกราฟเนี่ยติด มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ปาดตอด้านข้างออกแบบนี้เพื่อให้เวลาที่มีน้ำหรือว่าอะไรที่เราลดลงไปเนี่ยจะได้ไม่ขังอยู่ตรงกลางค่ะ อันจะเสี่ยงต่อการเน่านะคะ แคคตัสที่มีหน่อยาวๆ เราสามารถที่จะแบ่งครึ่งกราฟได้ค่ะ มาดูวิธีว่าเราควรทำยังไงนะคะ การกราฟหน่อส่วนบนนะคะ เท่าที่นกเคยทำมาเนี่ย จะแตกหน่อช้ากว่าการกราฟหน่อส่วนล่างค่ะ วันนี้เราจะมาเน้นที่การใช้ส่วนโคนส่วนล่างของหน่อในกราฟ เพราะว่ากราฟไม่นานค่ะ เราก็จะได้หน่อเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนโคนก็คือส่วนที่เราเด็ดมาแล้วก็ติดกับลำต้นนั่นเองค่ะ การกราฟก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่วางท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เมื่อแรกที่เราปาดแล้วแผลไม่ตรงก็สามารถปาดอีกรอบได้ค่ะ วางประกบกันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เป็นโคนหน่อก็จะอยู่ด้านบน จากนั้นเราก็ใช้เทปใสแปะลงไปแบบนี้ เหมือนการกราฟทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราใช้ส่วนโคนในกราฟนะคะ ปิดเทปให้พอประมาณนะคะ ไม่ควรกดแรงไปค่ะ ถ้ากดแรงไปนะคะ ก็จะทำให้ส่วนที่เป็นรอยต่อช้ำนะคะ บางทีก็จะเน่าได้นะคะ กดแค่พอประมาณให้เรารู้สึกว่าส่วนที่เป็นรอยต่อเนี่ยสนิทกันพอค่ะ อีกส่วนบนที่เป็นส่วนยอดนะคะ เราก็สามารถกราฟได้เช่นกันค่ะ วิธีนี้เพื่อนๆสามารถนำไปกราฟได้กับแคคตัสทุกสายพันธุ์ที่มีหน่อลักษณะยาวๆค่ะ เพราะว่า1หน่อเนี่ยสามารถกราฟได้ถึง2ต้นนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนเราก็เพียงแค่ประกบเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็แปะเทปใส่ลงไป ไม่ควรลงน้ำหนักแรงมากนะคะ เอาให้พอดีพอดี ให้แผลเขาเนี่ยสนิทกันดีพอค่ะ การดูแลหลังจากนี้นะคะ อีกสัก 5-7 วัน เราก็สามารถแกะเทปได้นะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆระมัดระวังอย่าให้น้ำโดนที่หัวไม้ค่ะ เวลารดน้ำเนี่ยให้รดไปที่โคนของตอนะคะ 3 เดือนต่อมานะคะ ส่วนที่เป็นท่อนล่างนะคะ ที่เรากราฟไว้เนี่ย แตกหน่อได้อย่างแบบเยอะแยะเลยค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ได้ถึง 1 2 3 4 5 6 หน่อเลยค่ะ อีกสักประมาณ 1-2 เดือนนะคะ เราก็สามารถเด็ดไปชำ เขาก็จะกลายเป็นไม้รากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่อนบนที่เรากราฟไว้ค่ะ ท่อนบนเขาก็จะโตเป็น 1 ต้นนะคะ หน่อเนี่ยอีกนานเลยค่ะกว่าจะออกมาค่ะ เป็นนั้นว่าการกราฟท่อนล่างนะคะ ก็ทำให้เขาออกหน่อได้ไวหรือว่าได้เร็วกว่าการกราฟท่อนบนค่ะ วิธีนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่กราฟแล้วอยากให้แตกหน่อเร็วๆ แล้วก็เพื่อเราจะได้ไปขยายพันธุ์ทำให้เป็นไม้รากได้เร็วๆนะคะ วิธีนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ และนี่คือ อิชินอปซิส เลม่อน ที่ชำหน่อไว้ราวๆ 1 ปีค่ะ ลักษณะเด่นหรือว่าเสน่ห์ของเขาคือผิวหรือว่าสีของเขาเนี่ยจะมีความเขียวๆเหลืองๆอ่อนๆนะคะ คล้ายๆกับผิวของเลมอนนั่นเอง เลยเป็นที่มาของชื่อ อิชินอปซิส เลม่อน ค่ะ